สบายดีเพื่อนเพื่อนเบึ้งเบงทั้งหลังรุ่งมีมีอย่างสิ่พาไปเบึงยางมาออกกำลังกายแถวนี้แ้วเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งมีขาวขาวอยู่ทั้งหลังเห็นบอเห็นบอเดี๋ยวขาไปเบึงใกล้ๆนะ่ว่ามันอย่างค่อยคิดว่ามันเห็ดอาจจะเป็นเห็ดนางลมไปเบึงกันเลยเนาะเอาและสิยางขับไปเบิงเลยเด้อยพี่นนอะ ตื่นเสียงนกห้องโอ้โหเพื่อนเพื่อนเบิ้ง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 น้ำกันเฮ็ดนางลมง,งามเลยเบิ้งไนี่แต่นี้มีสามดอกดอกบักใหญ่ทั้งเ่องก็มีพนะแต่นี้ยังงามมีแมงเจาะอ,อีกได้ฮะนะ อันนี้เห็ดอียงค่ะโบ้ฮู้มันมาเกิดทั้ง้างเกิดต้นเดียวเลยเกิดอยู่ทังต้นไม้เลยงามเนาะงามดีคือกันเฮ็ดตัวนี้ทางนี้กับมีทางนี้กับม,มีอีก <c oughs> เบิ่งที่นอกงามเลยยังไงยังอ่อนๆอ,อ,อยู่จีบเบื่งก่อน <c oughs> <c oughs> หอม หอมขนาดเลยพี่นอ้องอ้อนๆแกงใส่น้อไม้คือสีแซบคักพี่น้องเลยแต่ว่าข่อยนะสีท้ายให้เบิ่งก่อนเนาะว่ามันสีงามสําหรัเอาถ้าเป็นเพื่อน,เ,นเห็นแบบสีสีเก็บจ่บ่นี่ฮะเป็นตะเก็บบ่พี่น้องเก็บบ่เก็บเลยบอเก็บ <laughs> ไปเห็ดแกงเน้อไม้เลยเนาะ อ่อนหนึ่ง <S <S เกิดยูดต้นไม้ต้นอันนี้มันขาเจ้าห้องต้นน่นะแมพโป,โปเนาะต้นบักใงเพู่ในนี่เฮ็ดกันเลยเกิดมีสามจุ้มอันนี้จุม้มตัวนี้มันอยู่รูมสุดงามเลยพอดีได้แกงหนึ่งเอาไปแกง,งใส่หน่อไม้เมิ่งแม่เพื่อนเพื่อนเบิ่งแม่ ดอกักใหญ่งามๆจ้ะมีสามจุ้มแล้วก็มีอีกการจุ้มหนึ่งทั้งเป็นตะเก็บบองามเลยเนาะยางแจมเลยแต่ไข่ิบโปเก็บมันดอกเพราะว่าข่จะปะไว้คนไกลไปไกลมาเทวนี้คือจะมาบึง มันเป็น,น,นสถานที่ออกกําลังกายอยู่นี่นะผินหนทางทางหนาบอ่ะฮไข่จามะย่างแถวนี้มันเป็นภาคบอลคนยางลินเดินภาคก้กวนะางเพิงพูน่ะยีแจ่พูนกับแม่พย่บ้านไข่นางถ่ายนางสมน้ําผุมันมีน้ําผุยานคนบักมะย่างอางอกกําลังกายแถวนี้ไข่บังเอิญยางมาแล้วไม่เจอเห็นขาวๆไข่ก็เลยยางขามาเบิง เห็นมันงามก็เลยทายมาให้พี่น้องเขาเบ่งน้ำกันเนาะว่าเห็ดนี่มันเกิดได้ทุกบอนเลยโชคดีแล้วเขามาเจอเฮ็ดนี่เก็บไปแกงเส่าน่อไม้า่อันนี้เพ็นห้องว่าเห็ดนางลมเนาะเห็ดนางลมเกิดตามธรรมชาติเลยบม่ได้เพาะไ่ได้อ่าไ่ได้ปลูกเอง กุ้งมีกับมาถ่ายความงามของเฮ็ดนีใไ้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำกันโบริเก็บดอกพี่น้องปะไวให้คนยางก่ป่ายไก่ม้าเบิ่งความงามของธรรมชาติให้พันยูกับธรรมชาติแค่ทายมาให้เบิ่งซื้ออันนี้ก็เป็นคอยและจีกมันมาดมเบิงหอมหอมมันอ้อน เฮ็ดนี่นะบริการได้ย่งอ่อนๆเลยพี่น้องเป็นความงามเนาะเป็นยังไงพี่น้องถ้ามากคลิดนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งมีลาวยีเอสเอ้เยเพื่อเป็นกำลังใจให้กุ้งมีลาวยีเอสเอ้สั่งคลิปใหม่ๆอีกต่อไปอย่าลืมกดกระดิง่งติง๊งๆให้ได้เพี่น้องเ้อเพื่อเป็นควรกำลังใจให้กันและกันเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆสถานที่ที่ว่าพ่อเฮ็ดอากาศดีดีพี่น้องเมื่อนี้นะค่อยกันเลยพากันมาย่างแล้วก็บังเอิญมาเจอเฮ็ดนี่แหละก็เลยถ่ายมาให้พี่น้องคะเบิ่งเนาะว่ามันงานมจังใดโอเคพี่นอ้องกับบุ๊มียังหลายเนาะแค่ถ่ายเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะเป็นยังไงกะ ฝากกดติดตามเลเดอ้อพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กุ้งมีแล้ว s ีเนะมีโอกาสหนาจะมาถ่ายให้เบิ่งอีกส้มเหต a ไปเพื่อนๆไปเลยเนาะกุ้งมีต้องขอบใจหลายๆสำหรับทุกการทับซ้มและกัเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอกันใหม่คลิปหนา้าเด้อพี่น้องขอบใจหลายๆบายบาย